สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะมาทำการทดสอบ จะมาทำการรีวิว เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Dell นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Dell โปรเจคเตอร์นะครับ Dell 1610 HD นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับสเปคของเจ้า Dell โปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ Dell 1610 HD นะครับ ความสว่าง 3,500 ลูเมนครับ Contrast Ratio 2,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1280 คูณ 800 หรือว่า WXGA นะครับ ตัวนี้ความละเอียดสูงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ความละเอียด WXGA นะครับมากกว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับ ย้ำสเปคของเจ้า Dell Projector ตัวนี้นะครับ นี่คือ Dell 1610 HD นะครับ ความสว่าง 3,500 ลูเมนครับ ในส่วนของความละเอียด 1280 คูณ 800 หรือว่า WXGA นะครับ Contrast Ratio 2,000 ต่อ 1 นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะครับหลอดใหม่นะครับคุณผู้ชมครับเปลี่ยนหลอดใหม่ใช้ไลเลยทีเดียวนะครับใสกิฟเลยนะครับ เริ่มต้นที่0ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแล้วก็ cast ขึ้นสู่หน้าจอนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อันดับแรกก็ เปิดเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มีรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Dell Projector ตัวนี้นะครับมีรีโมทมาด้วยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ โน่นละครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ผมทำการทดสอบกับจอ 1 เมตรนะครับ แล้วก็จะเชื่อมต่อกับ โทรศัพท์มือถือนะครับ เชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับ คุณผู้ชมครับ เชื่อมต่อแบบไร้สายครับนี่ครับมาแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ พอเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจะทำการทดสอบกับ ไฟล์ภาพยนตร์นะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะทำการ ทดสอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
ต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับขวัญใจคนเดิมของท่าน
คุณผู้ชมครับ ดูครับ 3,500 ลูเมนนะครับ คุณผู้ชมครับ ในส่วนของความละเอียดก็ WXGA ดูครับภาพสวยมากๆ โอ้โห Dell 1610 HD นะครับ คุณผู้ชมครับ ภาพสวยจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับดูครับ ภาพสวยมากๆครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ มาดูความแจ่มความสว่างของ Dell Projector นะครับ นี่คือ Dell 1610 HD นะครับ ความสว่าง 3,500 ลูเมน ดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมภาพ โอ้โห ภาพแจ่มจริงๆครับ Dell Projector นะครับ Dell 1610 HD นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับ ไปดูลำแสงนะครับ มาดูลำแสงกันก็พุ่งทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ Dell Projector ครับ Dell 1610 HD ครับต่อกับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
All right, I'm not Minnie. Please stop calling me that.
สุดยอดครับ ดูภาพครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ Dell 1610 HD ครับตัวนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับคุณผู้ชมครับสุดยอดครับ ดูภาพครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ Dell 1610 HD ตัวนี้นะครับ ความสว่าง 3,500 ลูเมนครับ ความละเอียด 1280 คูณ 800 หรือว่า WXGA ครับคุณผู้ชมครับภาพนี้สวยกิ๊บเลยครับคุณผู้ชม ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มีช่องต่อ HDMI VGA ถึง 2 ช่องนะครับ แล้วก็ AV Audio in Audio out นะครับ ครบครันเลยแล้วก็มีรีโมทครับ โอ้โห คุณผู้ชมดูภาพนะครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับตัวนี้ นี่คือโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Dell นะครับคุณผู้ชมครับ Dell 1610 HD นะครับคุณผู้ชมครับดูครับใหม่กิ๊บเลย สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลย
Why don't we make this a fair fight?
ดูภาพครับคุณผู้ชมครับ Dell 1610 HD ครับ ทดสอบกับจอ 1 เมตรนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆครับสุดยอดจริงๆครับ ไม่ผิดหวังเลยครับสำหรับ Dell Projector ตัวนี้ย้ำนะครับสำหรับสเปคของเจ้า Dell ตัวนี้นะครับ ความสว่าง 3,500 ลูเมน ความละเอียด 1280 คูณ 800 หรือว่า WXGA Contrast Ratio 2,000 ต่อ 1 นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับภาพให้ภาพที่ละเอียดกริบเลยนะครับความคมชัดนี่ไม่ต้องห่วงแล้วก็เรื่องแสงก็ไม่ต้องห่วงนะครับ 3,500 ลูเมนเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Dell ตัวนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับ Dell Projector ตัวนี้นะครับ Dell 1610 HD ความสว่าง 3,500 ลูเมนนะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 9,000 บาทนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ